สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ Roblox Map Project Slayer นะครับ วันนี้ก็จะพามาดูวิธีหาเงินที่ผมใช้นะครับ จะเป็นยังไงก็ไปดูเลยครับผม ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องไปที่หมู่บ้านอุชูมารุกันก่อนครับ หมู่บ้านอุชูมารุใช่ไหม ก็อุชูมารุแหละ ก็หมู่บ้านนี้นะครับ จากนั้นก็ให้มาคุยกับเบ็ตตี้นะครับ เบ็ตตี้ก็จะอยู่ด้านบนเขาของหมู่บ้านนะครับ ถ้าขึ้นมาจากทางหมู่บ้านเริ่มต้นก็จะมาทางนู้นนะครับ ขึ้นมาบนสะพานนี้ แต่ถ้ามาจากหมู่บ้านครับ ก็จะขึ้นมาจากด้านหลังครับ แล้วก็ตรงมาหาที่ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้ครับ พอคุยกับเบ็ตตี้ เบ็ตตี้ก็จะให้ไปหาเพชรที่หายไปนะครับ ส่วนตำแหน่งเพชรก็จะมีอยู่ด้านล่างของเบ็ตตี้ครับ ก็ด้านล่างตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีตรงนี้อีกหนึ่งจุดครับ ก็เดินมาจากเบ็ตตี้ตรงนู้นครับ เดินตรงมาก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ที่สุดท้ายก็อยู่ตรงหลังบ้านตรงนี้นะครับ ก็หลังบ้านที่มีคริสตัลเซตสปาครับ ถ้ามาจากเบ็ตตี้ก็มาจากตรงนู้น เบ็ตตี้อยู่ตรงนู้นครับ ก็เดินตรงมา พอทำ quest เสร็จนะครับ เบ็ตตี้ก็จะ cooldown quest ประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ อ้อ ลืมบอกไปครับ quest เบ็ตตี้จะได้เงินเยอะสุดในเกมแล้วนะครับสำหรับตอนนี้ เบ็ตตี้ก็จะให้เงินอยู่ที่ ห้าร้อย เวนนะครับผม ระหว่างรอ quest cooldown ครับ ก็แนะนำว่าให้มาตกปลาตรงหน้าหมู่บ้านนะครับ ส่วนเรื่องการตกปลานะครับ ก็จะเป็นมินิเกมกดให้ตรงจังหวะครับ พอเส้นสีเหลืองไปถึงพื้นที่สีฟ้าก็ให้เรากดวงกลมครับผม พอกดได้มันก็จะได้เกรดสีเขียวมาครับ ถ้าเกรดสีเขียวเต็มเราก็จะได้ปลามาครับ ให้กด E เพื่อเก็บ สำหรับคนที่ยังไม่มีเบ็ดนะครับ ก็ให้เราเข้ามาในหมู่บ้านครับ แล้วก็จะเห็น เอ็น พี ซี หัวส้มๆตรงนู้นครับ เอ็น พี ซี หัวส้มเนี่ยครับก็จะเป็นที่ให้เราขายปลาครับ ส่วนเบ็ดตกปลาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงข้างๆ เอ็น พี ซี เลยครับ เราสามารถซื้อได้ในราคา สองพันห้าร้อย นะครับ ก็แนะนำสำหรับคนที่เอาเงินไปซื้อปลาได้แล้วนะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับ ก็แนะนำว่าให้เป็นแคนโคโจชิโนบุไม่ก็ ฮากาเนสึกะนะครับ เพราะว่า มันจะขายได้เพิ่มอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม อย่างเช่นสมมุติว่าขายปลาหนึ่งร้อยใช่ไหมครับ ก็จะได้มาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ก็ถ้าใครอยากให้แนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ถ้า สามารถทำได้ก็จะทำมาให้อีกครับผม ก็ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ